ครับสวัสดีชาว YouTube ครับสวัสดียามเย็นทุกๆท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บไข่ไก่นะครับ ถึงเวลาเก็บไข่ไก่แล้วนะครับ นะครับเรามา ดูว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับไก่10 กว่าตัว เป็นกับข้าวมื้อเย็นนะครับ นะครับมีตะกร้าด้วยครับ ดูกันนะครับเพื่อนๆร้องอยากออกไปข้างนอกครับอยากออกไปเล่นแล้ว ออกไปแล้วนี่ครับ เก็บไข่กันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไข่ โอ้ ไข่ทั้ง10 ฟองเลยนะครับ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นครับ ได้กินทุกวันนะครับไก่เลี้ยงเอง กินทุกวันครับ ไก่สดๆจากสวนเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆครับ นี่ครับมีทั้งไก่ ไข่ไก่ นี่ครับ ที่วันนี้ก็ได้ โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ10 ฟองเลย ฝั่งนี้มีไหม โอ้ยฝั่งนี้มี2 ฟองนะครับ นี่นะครับ ไข่สดๆจากสวนครับ คนเราถ้าขยันก็ไม่อดตายนะครับ ขยันเลี้ยงขยันปลูกผักทำอยู่กับชีวิตแบบในสวนนะครับ นี่นะครับ12 ฟองนะครับเพื่อนๆนี่ กำลังสนเลย เนี่ยครับจับเล่นได้ครับไก่ <laughs> อยากออกไปเล่นข้างนอกครับ <laughs> ปิดไว้ เนี่ย นี่นะครับ ก็ได้ นี่ ก็12 ฟองนะครับ มื้อเย็นพอดีเลยครับ นี่ เสียงลงเนี่ย เดี๋ยวจับ ไก่อบฟางเลยนะ ใครดื้อน่ะ ไก่อบฟางเลยนะนี่นะ เนี่ยอันนี้อบฟางวะเนี่ยอร่อยนะเนี่ย <laughs> ตัวไหนไม่ไข่เนี่ยอบฟางให้หมดเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่สวนครับได้เก็บไข่ทุกวันนะครับ เนี่ย ครับ นี่ครับนี่ตัวนี้ไม่ไข่นะครับจับเล่นได้ครับ เชื่องดีครับเนี่ย อุ้มได้เลยครับเนี่ย เด็กๆชอบนะครับเนี่ย เวลาเด็กๆมาเก็บนะครับมันชอบเล่นไก่ครับ <laughs> เนี่ย เด็กๆชอบเล่นนะครับมันชอบเล่นด้วยนะครับเห็นเด็กไม่ได้เลยกระโดดใส่เลยเนี่ยนะ ทุกตัวนะครับ ครับนี่ก็ได้12 ฟองครับถือว่าโอเคนะครับ ก็ไก่10 กว่าตัวเองครับก็ได้12 ฟองคือว่าโอเคเลยนะครับ นะฮะ ร้องลั่นเลย ก็ ครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้นะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาไปทำไข่ลูกเขยนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับไข่ตุ๋นก็ได้ครับ นะไข่เจียวแล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเชื่องดีครับเพื่อนๆสบายๆจับเล่นได้เลยนะครับเนี่ย น่ารักทุกตัวอ้วนจ้ำม่ำทุกตัวเลยครับเนี่ย มันติด <laughs> เนี่ยครับเล่นได้ครับเนี่ย เล่นได้ทุกตัวครับเพื่อนๆนี่ <laughs> จำมั่มแล้วครับ นี่ ผมก็ชอบเล่นแบบนี้แหละครับเวลามาเก็บไข่ก็ นั่งเล่นกับไก่นะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ ครับ นะครับ ก็โอเคครับวันนี้12 ฟอง ก็กินไม่หมดนะครับ ก็ได้หลายมื้อนะครับแต่ก็ได้ทุกวันนะครับ10 กว่าฟองทุกวัน กินไม่หมดครับ นะครับ ก็แบ่งญาติๆ นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ